ในการสนทนาส่วนใหญ่ เรามักถูกสอนให้ต้องมีไหวพริบ ต้องตอบโต้ให้เร็ว ต้องพูดให้คล่อง แต่ในโลกของการเจรจาระดับสูง ความเงียบไม่ได้แปลว่าการพ่ายแพ้ แต่มันคือการคุมเกมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าทำไมการไม่พูด ถึงมีค่ามากกว่าคำพูดที่ชาญฉลาด ผ่านเรื่องราวของบุคคลที่เปลี่ยนโลกด้วยความสงบ การเดินทางสู่ความเงียบ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังความสงบ ลองจินตนาการดูนะครับว่า คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องเจรจาที่ตึงเครียด บทสนทนากำลังไหลลื่น แต่จู่ๆฝ่ายตรงข้ามก็หยุดพูด หนึ่ง วินาที สอง วินาที สาม วินาที ความรู้สึกแรกของคุณคืออะไรครับ งานวิจัยจาก University of Groningen พบว่าในบทสนทนาทั่วไป มนุษย์จะเริ่มรู้สึกถึงความประหม่าทันที เมื่อจังหวะหยุดลงเพียง สี่ วินาที เพราะมันทำลายความลื่นไหลของสังคม แต่ในบริบทของการเจรจาหรือ negotiation ความเงียบนี้มีหน้าที่ต่างออกไปครับ มันไม่ได้สร้างแค่ความอึดอัด แต่มันถูกตีความว่าเป็นความสุขุม และการใช้ความคิดที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นจุดที่อำนาจเริ่มเปลี่ยนมือมาอยู่ในมือของผู้ที่นิ่งกว่า ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เมื่อสตีฟ จ็อบส์ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงกลางเวที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยี Java เลย แทนที่จ็อบส์จะสวนกลับด้วยอารมณ์ในทันที เขาเลือกที่จะนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ จิบน้ำอย่างช้าๆ และก้มหน้าครุ่นคิด ท่ามกลางความเงียบสนิทของคนทั้งหอประชุม นานถึง สิบแปด วินาทีเต็มครับ ความเงียบนั้นนานจนคนดูเริ่มรู้สึกอึดอัดแทน แต่ความนิ่ง สิบแปด วินาทีนั่นเอง ที่ทำหน้าที่ละลายแรงปะทะของคำด่า และเปลี่ยนสถานะของจ็อบส์ให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน หรือที่นักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาเรียกว่า integrative complexity เพื่อให้คำตอบที่ออกมามีน้ำหนักและทรงพลังที่สุดครับ นี่คือสิ่งที่ศาสตราจารย์จาเรต เคอร์เฮนจาก เอ็ม ไอ ที Sloan เรียกว่า silent gaps ครับ เขาพบว่าการหยุดนิ่งนานกว่า สามถึงเจ็ด วินาที ช่วยให้สมองหลุดออกจากความคิดแบบตอบโต้ หรือ reactive ไปสู่การคิดแบบบูรณาการหรือ integrative ซึ่งผู้นำระดับโลกอย่างเนลสันแมนเดลาเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี แมนเดลามักจะใช้ความเงียบเป็นสัญลักษณ์ของสถานะที่เหนือกว่า หรือ high status เพราะงานวิจัยจาก University of Michigan ยืนยันว่า คนที่มีสถานะสูงจะไม่รู้สึกว่าต้องรีบอธิบายตัวเอง หรือร้องขอความสนใจจากใคร ความนิ่งของแมนเดลาบอกกับศัตรูว่าคำพูดของคุณทำลายความสงบของฉันไม่ได้ และเมื่อระดับความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลลดลง เพราะความนิ่งนั้น ความไว้วางใจจะเริ่มก่อตัวขึ้นตามผลวิจัยของ Nijmegen University ในทางปฏิบัติของการเจรจาและปิดการขาย ความเงียบทำหน้าที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า ภาระในการตอบสนองครับ ลองนึกถึงเคสมหาเศรษฐีที่เจรจาซื้อกิจการ เมื่อเขาได้ยินราคาที่สูงเกินจริง เขาเพียงแค่สบตาฝ่ายขาย และเงียบสนิทนานนับนาที ความเงียบที่มาพร้อมการสบตาหรือ eye contact คือกุญแจสำคัญครับ เพราะถ้าคุณเงียบแล้วหลบตา คุณจะดูประหม่าทันที แต่ถ้าคุณเงียบแล้วจ้องมองด้วยความผ่อนคลาย แรงกดดันจะตกไปที่ฝ่ายขาย จนเขาจะต้องเป็นฝ่ายพูดออกมาเองว่า เออ ถ้าราคานี้สูงไปเราลดได้นะครับ เหมือนกับที่คริสวอสอดีตนักเจรจา เอฟ บี ไอ ใช้เทคนิค Effective Pause เพื่อบีบให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคายข้อมูลลับออกมาเอง เพียงเพราะทนความเงียบไม่ได้ แบบฝึกหัด The Silence Masterclass และขั้นตอนการคุมเกมต่อ เพื่อให้คุณเปลี่ยนจากผู้ฟังเป็นผู้คุมเกม ผมมีแบบฝึกหัด สาม ระดับ พร้อมคำแนะนำว่าเมื่อพวกเขาคายข้อมูลออกมาแล้ว คุณต้องทำอย่างไรต่อครับ หนึ่ง. ระดับที่ หนึ่ง The four second buffer ฝึกเพื่อรับข้อมูลเพิ่ม วิธีทำ เมื่อพวกเขาพูดจบ อย่าเพิ่งสวนกลับ ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในใจก่อนตอบ เมื่อเขาพูดต่อทำอย่างไรต่อครับ เมื่อความเงียบทำงานและเขาเริ่มขยายความเพิ่ม ให้คุณจดบันทึกประเด็นใหม่ หรือพยักหน้าช้าๆ แล้วพูดสรุปใจความว่า ผมเข้าใจแล้ว ที่คุณเสริมมาเรื่องนั้นน่าสนใจมาก การทำแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ฟังที่มีบารมี และเขายิ่งอยากให้ข้อมูลคุณมากขึ้น สอง. ระดับที่ สอง The Information Vacuum ฝึกเพื่อหาจุดเปราะบาง วิธีทำ ใช้เทคนิค mirroring ทวนคำสุดท้าย เช่น งบประมาณจำกัดเหรอ แล้วหยุดเงียบ สิบ วินาที พร้อมสบตา เมื่อได้ข้อมูลลับทำอย่างไรต่อครับ เมื่อเขาคายเหตุผลที่แท้จริงออกมา เช่น จริง ๆ แล้วงบโดนดึงไปใช้อีกโปรเจกต์ ให้คุณนิ่งต่ออีก สอง วินาที เพื่อแสดงว่าคุณกำลังประเมินสถานการณ์ใหม่ จากนั้นให้ยิงคำถามถัดไปที่จี้จุดข้อมูลใหม่นั้นทันที เช่น แล้วถ้าเราสามารถปรับรูปแบบโปรเจกต์ให้เข้ากับงบที่เหลือล่ะครับ คุณจะกลายเป็นคนคุมทิศทางทางออกทันที สาม. The Closing Silence ฝึกเพื่อยืนยันคุณค่า วิธีทำ เมื่อคุณยื่นข้อเสนอ เช่น ผมขอปรับฐานเงินเดือนขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วปิดปากเงียบสนิท เมื่อเขาโต้ตอบทำอย่างไรต่อครับ ถ้าเขาตอบตกลง ให้ยิ้มและกล่าวขอบคุณสั้นๆ แล้วจบบทสนทนาทันที อย่าพูดเยอะเพราะจะดูเหมือนคุณไม่มั่นใจในผลลัพธ์ ถ้าเขาต่อรอง อย่ารีบตอบปฏิเสธ ให้ใช้ความเงียบอีก สาม วินาที แล้วถามกลับนิ่ง ๆ ว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ดูสูงเกินไปในมุมมองของคุณครับ การโยนภาระการอธิบายกลับไป จะทำให้คุณยังคงสถานะคุมเกมอยู่เสมอครับ บทสรุปของซีรีส์นี้และก้าวต่อไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ ตลอด สาม ตอนที่ผ่านมา เราเริ่มต้นจากการใช้กฎ สาม วินาที เพื่อปรับบุคลิกภาพให้ดูฉลาด ต่อด้วยการอ่านใจผ่านดวงตาแบบ เอฟ บี ไอ เพื่อมองหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และจบลงในวันนี้ด้วยการคุมเกมด้วยความเงียบ เพื่อดึงอำนาจในการเจรจากลับมาอยู่ในมือคุณ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่คุณอนุญาตให้ความจริง และอำนาจได้ปรากฏออกมาอย่างสง่างามที่สุด หากคุณฝึกที่จะไม่กลัวความเงียบ คุณจะพบว่าโลกใบนี้จะเริ่มหมุนตามจังหวะของคุณเองครับ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเป็นนักอ่านคนระดับ master ครับ เพราะในขณะที่ใบหน้าและดวงตาอาจถูกฝึกมาเพื่อปกปิดความลับได้บ้าง แต่มีส่วนหนึ่งของร่างกายที่โกหกยากที่สุด และมนุษย์มักจะลืมควบคุมมันเสมอ นั่นคือมือและเท้าครับ ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปเจาะลึกจิตวิทยาที่ เอฟ บี ไอ เรียกว่า The Honest Body เราจะมาดูกันว่าทิศทางของปลายเท้าและการขยับปลายนิ้วมือ สามารถบอกความตั้งใจที่แท้จริงของคนตรงหน้าได้แม่นยำกว่าคำพูดเป็นร้อยเท่าได้อย่างไร ใครที่อยากก้าวข้ามการอ่านใจแบบทั่วไป สู่การมองทะลุปรุโปร่งถึงสัญชาตญาณดิบ ห้ามพลาดตอนต่อไปเด็ดขาดครับ สำหรับวันนี้ลองฝึกเงียบให้มากขึ้น แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น สวัสดีครับ